กราบสวัสดีทุกคน วันนี้พาทุกคนมาท่อง Google Map นะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูลิฟต์ที่ห้างแอมเบียนมอลล์นะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะทุกคนนะ ห้างนี้อยู่ในประเทศอินเดีย แต่ไม่ทราบว่าอยู่ที่รัฐไหนในเมืองอินเดีย ก็คือให้ทุกคนพาทุกคนมาดูเอ่อลิฟต์แก้วที่นี่นะ ก็คือบังเอิญน่ะค้นหาแล้วเจอมา แล้วก็มาเปิดดู อันนี้เลย ทุกคนสงสัยไหมว่า ประตูลิฟต์มันมีอุปกรณ์อะไรมั่ง อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แบบประตูลิฟต์เลย นี่ แล้วก็จะมีเป็นล้อ แล้วก็รางประตูลิฟต์แบบนี้ อันนี้คือจะเป็นสายไฟมันจะเป็นใช้ระบบเปิดด้วยไฟฟ้านะทุกคนนะ อยากจะให้ทุกคนสังเกตอะไรตรงประตู landing door ของลิฟต์ มันจะเป็นอุปกรณ์ระบบล็อกประตูลิฟต์ หรือที่เรียกง่ายๆเลยว่าเป็นกรนะทุกคนนะ อันนี้คือกรประตูลิฟต์นะนี่ อันนี้คือกรตัวเนี้ย คือกร มันจะล็อกกับตัวนี้ มันจะเกี่ยวเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นฟันปลาเลยนะคล้ายๆนะ แต่ว่ามันจะเกี่ยวกับตัวตัวกรนี้ มันเกี่ยวกับตัวกรอันนี้เลย แบบนี้เลยทุกคน แต่สามารถปลดล็อกได้ก็คือ ถ้าปลดล็อกไอ้ตัวนี้ให้ประตูลิฟต์เปิดได้ ก็คือเราต้องเอากุญแจไปไขตรงประตูหน้าชั้นลิฟต์ ตรงประตูลิฟต์ที่อ่ามีรูอยู่ตรงประตู ก็คือเอากุญแจนั้นไปแหย่ตรงรูประตูลิฟต์ แล้วก็ไขกุญแจอ่าทวนเข็มนาฬิกา เพื่อเป็นการเอ่อปลดล็อกตัวกรตัวนี้ขึ้นมา กรณีที่เอ่อจะใช้ปลดล็อกตัวนี้หรือว่าไขตรงด้านนอกลิฟต์ก็คือใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น แบบนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว เหมือนจะเป็นตัวคอย มันจะเป็นตัวเชื่อมกับรูกุญแจลิฟต์เนี่ย เชื่อมกับกุญแจใช่ไหม มันจะเป็นตัวเอ่อไอเนี้ย มันคอยปลดล็อกตัวกรตัวเนี้ยออกมา ก็คือปลดล็อกผ่านเอ่อการไขกุญแจลิฟต์ผ่านตรงรูประตูตรงนั้น ตรงประตูหน้าชั้น ก็คือเป็นการปลดเจ้ากรตัวนี้ขึ้นมา ก็คือให้ประตูลิฟต์เปิดมาได้ อันนี้คือเป็นตัวระบบล็อกประตูลิฟต์เลยทุกคน แบบนี้ ก็คือมันจะเป็นแบบเป็นประตูเหล็กแบบนี้เลย อันนี้ก็จะมีเป็นรางประตูลิฟต์อันนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่ทราบว่าเรียกอะไรนะ เดี๋ยวต้องศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ก็คือเราสนใจ เอ่อ ระบบอุปกรณ์ประตูลิฟต์มากเลย มันมีเป็นลูกล้อ มีตัวลูก อ่า ลูกเลื่อนของประตูลิฟต์ แต่ชื่ออุปกรณ์ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนนะ อันนี้เหมือนจะเป็นตัว ตัวล้อผูกกับตัวสลิงประตูลิฟต์เนี่ย มันจะช่วยคอยดึงให้มันให้ประตูเปิดอ่ะ มันเป็นกลไกของประตูลิฟต์เลยนะทุกคนนะ แบบนี้เลย อันนี้เลย อันนี้คือกลอนประตูลิฟต์ อันนี้มันจะมีลูกล้อสองตัวนี้ ก็คือตัวลูกล้อตัวเนี้ย มันจะเชื่อมต่อกับ เอ่อ ตัวลิฟต์โดยสารอะ เวลาจอดตรงชั้น มันก็จะคอยเป็นตัวเปิดประตูลิฟต์ให้เลย โดยไม่ต้องไขกุญแจอะไรอย่าง ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์นี้น่า น่าจะเป็นอุปกรณ์เฉพาะของตัวลิฟต์โดยสาร ประตูลิฟต์ก็จะเปิดเองแบบนี้เลย มันจะเชื่อมต่อกันเลย ก็คืออยากจะให้ทุกคน อยากจะให้ทุกคนดู เอ่อ ตัวระบบเปิดประตูลิฟต์ของตัวลิฟต์โดยสารน่ะ แต่ว่าอย่าต้องค้นหาว่าเราสามารถดูที่ไหนได้ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะศึกษาดูอีกทีหนึ่ง ก็คือเราจะศึกษาแค่ อ่า ระบบกลไกของประตูลิฟต์ของ landing door ก่อน ก็คือเป็นประตูลิฟต์หน้าชั้นแบบนี้เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิฟต์แก้วนะทุกคน มีสี่ตัวนะ เดี๋ยวจะไปดูฝั่งนู้น อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ระบบสลิง เป็นลิฟต์ที่มีห้องเครื่อง สังเกตง่ายๆเลยนะทุกคนนะ ก็คือตัวลิฟต์ตัวเนี้ย มีสลิงอยู่ตรงกลางหลังคาลิฟต์ แบบนี้เลย นี่ นี่คือสลิงลิฟต์นะ นี่สลิงลิฟต์ นี่ จะผูกอยู่ตรงกลางหลังคาลิฟต์เลย นี่ อันนี้แสดงเลยว่าลิฟต์นี้มีห้องเครื่องนะทุกคนนะ อันนี้บนหลังคาลิฟต์ก็จะมีเหมือนเป็น เอ่อ เป็นโครงเหล็กสีเหลืองนะทุกคนนะ ทำไมบนหลังคาลิฟต์ต้องมีเพราะอะไร ก็คือว่ามันจะเป็น เอ่อ ความปลอดภัยสำหรับช่างที่เข้ามาซ่อมบำรุงลิฟต์ ป้องกันอุบัติเหตุการตกได้นะทุกคน อันนี้ถือว่าบนหลังคาลิฟต์ต้องมีเหล็ก save ความปลอดภัย มันจะเป็น อ่า แบบว่าเวลาเขาซ่อม เวลาช่างมาซ่อมบำรุงลิฟต์ หรือว่ามาซ่อม อ่า ระบบ maintenance บนหลังคาลิฟต์นะ ก็คือการซ่อมก็เขาจะได้ปลอดภัยมาก ก็คือไม่มี ก็คือป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นมาได้ แบบนี้เลย อันนี้ก็คือสลิงของ Speed Governor นะทุกคนนะ นี่มันจะผูกกับตัวลิฟต์กับตัว safety gear แบบนี้ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวท่อน้ำมันรางลิฟต์นะทุกคน ลักษณะท่อน้ำมันรางลิฟต์ก็จะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นท่อที่ เอ่อ ใส่น้ำมันรางลิฟต์นะ มันจะคอย เคลือบ รางลิฟต์อยู่ตลอด เพราะว่าเอ่อลิฟต์ตัวเนี้ย มันจะเป็นลิฟต์ที่เป็นแบบเอ่อน้ำมันเคลือบราง ถ้าไม่มีน้ำมันเคลือบราง มันจะทำให้รางสึกหรอได้ อันนี้ นี่เลย ถือว่าทำไมรางลิฟต์ถึงได้มันมันวับวับมันเหมือน แบบถ้าเอามือไปจับที่รางอ่ะ มันจะรู้สึกลื่นๆน่ะ นั่นแหละ ลิฟต์น่ะ เพราะว่ามันมันจะเป็นการเคลือบไม่ให้รางมันสึกหรอเวลา เพราะว่าตัวลิฟต์น่ะมันเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลานะทุกคนนะ มันก็จะไม่ได้หยุดพักเลยนะ ถ้าเกิดว่ารางลิฟต์มันไม่เคลือบน้ำมันนะทุกคน รางลิฟต์อาจจะเกิดอ่าเกิดอาจจะเกิดอ่าเป็นรอยหรือ อาจจะเกิดอ่า การเสียดสีอาจจะทำให้รางเสียหายได้ อันนี้เลย รางลิฟต์เนี่ยต้องมีน้ำมันเคลือบรางเพื่อป้องกันความเสียหายของรางด้วยแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบลิฟต์ลิฟต์แก้วนะลิฟต์แก้วระบบสลิง อันนี้คือลูกถ่วงนะทุกคนนะ นี่เลย อันนี้ลูกถ่วง <coughs> ขออภัยนะคะทุกคนเออพอดีไม่ไม่ค่อยไม่สบาย <coughs> อันนี้คือ ลูกถ่วง มันจะเป็นตัวอ่าทุกคนสังเกตเห็นเป็นตัวอ่าก้อนน้ำหนักไหม มันจะเหมือนเป็นก้อนเหล็กมั่ง ดูเหมือนคล้ายกับก้อนซีเมนต์มั่ง มันมันจะขึ้นอยู่ว่าลิฟต์แล้วแต่รุ่นนะ มันจะเรียงเรียงเรียงเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น คล้ายๆกับคอนโดนะทุกคนนะ จะเรียกเป็นแบบนี้เลย ก็คือมันจะเป็นตัวก้อนน้ำหนักเลยนะ ก็คือมันจะเป็นตัว คอยเอาไว้ดุลน้ำหนักระหว่างลิฟต์ เพราะว่าตัวลูกถ่วงน้ำหนักตัวนี้มันจะรวมกับเอ่อน้ำหนักเอ่อจำนวนเอ่อ ผู้โดยสารที่มาใช้ลิฟต์นะ ก็คือมันจะรวมกับน้ำหนักคนด้วย แล้วก็น้ำหนักตัวลิฟต์ด้วย ไอตัวลูกถ่วงตัวนี้มันก็คือมันจะเป็นตัวสำคัญของลิฟต์เลย ก็คือตัวตัวลิฟต์ทำไมลิฟต์ทุกตัวมันต้องมีลูกถ่วงเพราะอะไร เพราะว่าเอ่อกรณีการทำงานของลิฟต์นะทุกคนนะ การทำงานลิฟต์มันจะมีมอเตอร์ ที่คอยเอ่อขับเคลื่อน ลิฟต์ในการขึ้นลงด้วยลูกถ่วงกับตัวลิฟต์กับลวดสลิงนะ ก็คือสามอย่างมันจะทำงานกัน ก็คือถ้าหากว่าลิฟต์มันไม่มีลูกถ่วงทุกคนคิดว่า ตัวมอเตอร์จะทำงานแบบไหน ก็คือมอเตอร์ก็จะทำงานหนักมาก อาจจะเกิดทำให้มอเตอร์เกิดความเสียหายในระหว่างการทำงานได้ เหตุผลทำไมลิฟต์ทุกตัวถึงต้องมีเอ่อลูกถ่วงน้ำหนักก็คือว่า ตัวลูกถ่วงตัวนี้ช่วยให้มอเตอร์ไม่ให้ทำงานหนักเกิน ป้องกันความเสียหายจากการทำงานของมอเตอร์ได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวคอยค่าดุลน้ำหนักระหว่างลิฟต์นะทุกคน นะ <coughs> ก็คือถ้าเอามาเทียบเทียบง่ายๆทำไมลิฟต์ ถึงมีลูกถ่วง ทุกคนเห็น เคยเห็นม้าโยกไหมในสนามเด็กเล่น ม้าโยกในสนามเด็กเล่นนะก็จะมีอีกคนนึงนั่งฝั่งหนึ่งอีกคนนึงนั่งฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็คือจะเป็นการโยกขึ้นแล้วก็โยกลงโยกขึ้นโยกลง อันนี้หลักการทำงานแบบ แบบคล้ายๆแบบนี้เลยทุกคน ค่าความสมดุลระหว่างน้ำหนักกับน้ำหนักด้วยกันทุกคน นะก็คือมันจะเป็นตัวลูกถ่วง มันจะคอยถ่วงแบบ น้ำหนักอีกฝั่งหนึ่ง ให้มันเอ่อขึ้นไปข้างบน แล้วก็น้ำหนักลิฟต์ก็จะให้ตัวเอ่อ ลูกถ่วงอ่ะ ขึ้นไปข้างบนตัวลิฟต์ลงอยู่ข้างล่าง ลูกถ่วงอยู่ข้างบนนี่คือค่าดุลน้ำหนักระหว่างลิฟต์ กับตัวลิฟต์มันจะเกิดเป็น เกิดการเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะเกิดการเคลื่อนไหวระหว่าง แรงโน้มถ่วงนึกถึงแรงโน้มถ่วงของโลกโลกเราก็จะมีแรงดึงดูด ในตามหลักทฤษฎีนะ ตามหลักฟิสิกส์แต่เราไม่เก่งหลักฟิสิกส์ขนาดนั้นนะทุกคนนะ แต่คิดแบบหลักทฤษฎีเลยว่ามันก็จะเป็น การขึ้นลงระหว่างตัวลิฟต์กับลูกถ่วงมันจะเป็นตัว ถ่วงระหว่าง น้ำหนักเพราะว่า น้ำหนักกับน้ำหนักด้วยกันมันต้องมีค่าดุลเท่าๆกันเท่ากับกันเท่ากันเลยก็คือ มันจะสมดุลกับระหว่าง แรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนกันถ้าคิดแบบอย่างนี้นะทุกคนนะ ก็คือไม่ได้ถึงแบบเอาลึกเกินนะทุกคนนะก็คือเอาแบบให้แบบพออธิบายให้กับแบบให้ให้ทุกคนแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ อันนี้ก็คือ โซ่นะอันนี้คือโซ่ของลิฟต์นะทุกคนนะ ลิฟต์ตัวนี้มีโซ่โซ่ตัวนี้ก็จะผูกกับตัวเอ่อลูกถ่วงลิฟต์ ผูกกับตัวลูกถ่วงลิฟต์แล้วก็ ตัวลิฟต์นี่ ทำไมถึงต้องมีโซ่เพราะอะไรก็คือตัวโซ่ตัวเนี้ย มันจะเป็นคอยตัวช่วย มันเหมือนจะเป็นตัวช่วยค่าดุลเอ้ยมันจะเป็นตัวช่วยความสมดุลระหว่างตัวลิฟต์กับลูกถ่วงก็ได้ มันจะเป็นตัวช่วยระหว่างกันเพราะโซ่มันมีน้ำหนักเหมือนกัน ก็คือแบบนี้เลย <coughs> อันนี้ก็คือทุกคนเห็นเหล็กที่มันยื่นออกมาจากรางลิฟต์ไหมทุกคน นี่อยากจะให้ทุกคนดู ดูตรงไหนดีดี เอาตรงไหนดีอะ ตรงไหนที่เห็นชัดๆน่ะ เดี๋ยวขอเลื่อนภาพสักครู่นะทุกคนนะ เดี๋ยวขอเลื่อนภาพสักครู่ หรือว่าต้องไปดูฝั่งนู้นอาจจะเห็นชัดแล้วสามารถอธิบายได้ <coughs> เดี๋ยวเลื่อนภาพสักครู่ ไม่รู้เห็นไหมอะ ไม่น่าจะเห็นน่ะ เห็นได้แค่นิดเดียวเองอะ น่าฝั่ง ถ้าลิฟต์ฝั่งนู้นนะ น่าจะเห็นชัดกว่า <coughs> ไม่รู้จะเห็นชัดไหมอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ คลิปนี้ยาวหน่อยนะ ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน ขนาดไม่ได้อธิบายแบบลึกๆเกินนะทุกคนนะ ก็คือก็อธิบายพอให้เข้าใจโดยสังเขปนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเหล็กที่ยื่นอยู่ตรงรางลิฟต์ ทุกคนรู้ไหมว่าเหล็กตัวนี้มีหน้าที่ไว้ทำอะไร เหล็กตัวนี้ก็คือว่ามีหน้าที่เป็นตัวตำแหน่งการจอดของลิฟต์นะทุกคนนะ มันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ แล้วมันจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ของตัวลิฟต์โดยสาร มันตัวลิฟต์โดยสารมันจะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่บนหลังคาลิฟต์ ก็คือพอเมื่อเซ็นเซอร์อยู่ตรงจุดตรงนี้ก็คือว่ามันจะเป็นตัวตำแหน่งจอดชั้นเลย ตำแหน่งลิฟต์จอดว่าจอดตรงชั้นหรือไม่ อันนี้มันจะเป็นตัวบอกตำแหน่งกับลิฟต์เลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กแบบนี้เลยที่มันยื่นออกมาจากรางลิฟต์เลยแบบนี้เลยทุกคน นี่ มีหนึ่ง สอง สาม อย่างนี้เป็นต้นเลย อันนี้คือใต้พื้นลิฟต์นะทุกคนนะ เห็นใต้พื้นลิฟต์นี่เลย อันนี้คือ <coughs> ใต้พื้นลิฟต์ <coughs> เดี๋ยวให้ดู ใต้พื้นลิฟต์ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็น เอ่อ มันจะมีตัวสายไฟ มันจะเป็นสาย towering cable ที่อยู่ใต้พื้นลิฟต์แล้วก็ห้อยอยู่ตรงพื้นลิฟต์แบบนี้ แล้วก็จะมีตัว อันนี้คือเหล็กตรงกลางนะ อันนี้คือเหล็กตรงกลางใต้พื้นลิฟต์นะทุกคนนะ เหล็กตรงกลางตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ เอ่อ เวลาลิฟต์ลงมาชั้นล่างล่างสุดน่ะ ล่างสุดนะ ตรงชั้นล่างสุดน่ะ มันจะมีตัว buffer นะ ที่อยู่ตรงเบาะลิฟต์นะทุกคน ไอตัวกลางตรงนี้มันจะเป็นตัวรองรับ buffer ของลิฟต์เลยนะทุกคนนะ มันจะเป็นตัว มันจะเป็นตัวรองรับการกระแทก มันจะเป็นตัวรองรับการ เอ่อ กระแทกแล้วระหว่าง เอ่อ ลิฟต์กับ buffer นะ นี่เลย ตรงพื้นลิฟต์มันจะมีตรงเหล็กตรงกลางแบบนี้เลยทุกคนนะ แบบนี้เลย อันนี้เลย ถ้าสังเกตนะในถ้าพื้นลิฟต์ใต้พื้นลิฟต์น่ะ ถ้าแบบเห็นชัดๆเลยมันจะมีตัวกลางๆอ่ะ มันจะเป็นตัวเหล็กอยู่ตรงกลาง มันจะเป็นแบบบางลิฟต์บางตัวนะ มันจะมีแบบเหล็กเป็น มันจะเป็นเหล็กกำหนดของจุดของ เอ่อ ตัวที่เวลาลิฟต์ลงมาจะแบบว่าลงแล้วตัวมันจะประสานกับตัว buffer หรือว่าตัวมันตัวพื้นมันก็จะแทกกระแทกกับ buffer ลิฟต์เลย ระหว่าง เอ่อ ในบ่อลิฟต์นะ แบบนี้เลย <coughs> อันนี้ก็ให้ดูตัวลิฟต์นี่คือเป็นลิฟต์แก้ว นี่ อันนี้เป็นลิฟต์สลิง สลิงกี่เส้นเนี่ย น่าจะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าหกเส้น สลิงลิฟต์นี้มีหกเส้นทุกคน เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าหกเส้นหรือแปดเส้น มันเยอะ เดี๋ยวนับก่อนสองสี่หกหกเส้นอ๋อนับถูกแล้ว <coughs> อันนี้ก็คือรางลิฟต์ นี่รางลิฟต์ อันนี้เป็นรางแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ลิฟต์ทุกตัวต้องมีรางนี่พื้นฐานอยู่แล้วทุกคนนะ อันนี้มาดูตัวลิฟต์โดยสาร อันนี้คือตัวลิฟต์นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบข้างในลิฟต์เลย ข้างในลิฟต์โดยสาร อันนี้คือปุ่มกดชั้น ปุ่มกดชั้น สังเกต ดูรู้เลยว่าของมิตซูบิชิทุกคน ลิฟต์เนี่ยเป็นของแบรนด์มิตซูบิชินะ ก็คือที่จะสังเกตง่ายก็คือจะสังเกตที่ปุ่มลิฟต์ แล้วก็ตัวโลโก้ว่าใช่ของแบรนด์นี้หรือไม่ แล้วก็ลักษณะปุ่มนะ แล้วก็ลักษณะของตัวลิฟต์ แต่ถ้าเป็นตัวลิฟต์มิตซูนะ มิตซูบิชินะ มันจะมีหลายรุ่น แต่ว่ามันจะอ่าการการสังเกตนะ ถ้าสังเกตอ่านอกลิฟต์โดยตรงนะ ที่ถ้าสังเกตนะ ก็คือมันจะสังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นลิฟต์มิตซูนะ สังเกตที่ปุ่ม ปุ่มกดนอกชั้น แล้วก็ปุ่มกดในชั้นนะว่าเป็นของแบรนด์นี้หรือไม่ แบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อข้างในลิฟต์แบบนี้ <coughs> อันนี้บนเอ่อฝาเพดานลิฟต์เรียกฝาเพดาน อันนี้ก็จะเป็นมีหลอดไฟมีอะไรอย่างพื้นฐานของลิฟต์ <coughs> อยากให้ทุกคนดูว่าลิฟต์มิตซูลักษณะแบบไหน มิตซูบิชินะ อันนี้เลยที่สังเกตง่ายเลยนะทุกคน ถ้าเป็นลิฟต์มิตซูบิชินะ ปุ่มลิฟต์ลักษณะแบบนี้ ตัวปุ่มกดลูกศรชี้ขึ้นลงลักษณะแบบนี้ ลักษณะปุ่มจอแสดงตำแหน่งชั้นเลขชั้น อะไรทุกอย่างลูกศรชี้ขึ้นลง มั่นใจเลยว่าว่าของมิตซูบิชิแน่นอนทุกคน <coughs> อันนี้ก็จะเป็นภายนอกลิฟต์ข้างหน้าลิฟต์โดยสารมันก็จะมีหมายเลขลิฟต์แสดงก็จะเป็น passenger ลิฟต์เจ็ดกับ passenger ลิฟต์แปดนะทุกคนอ๋อขออภัย passenger ลิฟต์หกนะ นี่เลย อันนี้ <coughs> อันนี้ไม่ใช่ในไทยนะทุกคนนะ ในประเทศอินเดียเลยนะทุกคนนะ นี่เลย อันนี้คือสาย Towering Cable สาย Towering Cable ก็จะเป็นสายที่ห้อยตรงใต้พื้นลิฟต์ <coughs> นี่อันนี้สาย traveling cable ถ้าเรียกเป็นอาศัพท์ของอชื่ออุปกรณ์ของลิฟต์นะทุกคนนะ ก็คือจะเรียกเป็นศัพท์ของชื่ออุปกรณ์ลิฟต์เลย ถ้าชื่ออุปกรณ์ลิฟต์ก็จะมีเอ่อหลากหลายนะ มันจะมีตัวเอ่อ chain chain ซึ่งแปลภาษาไทยว่าโซ่ แล้วก็ guide rail รางลิฟต์ ประตู landing door <coughs> แบบนี้เป็นต้นทุกคน สลิงลิฟต์ก็ wire rope นะ ถ้าออกเสียงภาษาอังกฤษ ถ้าไม่ถูกสำเนียงก็ขออภัยด้วย หรือว่าถ้าไม่ไม่ถูกก็ขออภัย <coughs> แต่ว่าภาษาอังกฤษก็เป็นคนที่พูดเก่งมั่งไม่เก่งมั่ง แต่ว่ามันจะการออกแล้วแต่สำเนียงมันไม่เหมือนกันทุกคน <coughs> อันนี้ให้ทุกคนได้ดูทั้งหมดทั่ว ๆ ของเอ่อลิฟต์และ ก็อันนี้รอบๆทั่วเลยนี่ ที่ประเทศอินเดียนะทุกคนนะ นี่ แบบนี้ อันนี้คือลิฟต์ของมิตซูบิชิอืมขอเพียงเอ่อเท่านี้นะทุกคนนะ หากมีอ่าการบรรยายหรืออธิบายอะไรที่ผิดพลาดประการใด หรือว่าข้อมูลไม่ถูกต้องต้องขออภัยด้วยนะทุกคน